นี่ครับผัดใหม่มาแล้ว โอเคนี่ก็คือคืนที่5แล้วนะครับในตอนเช้า
คืนพ่อมาคือที่5เช้าวันที่5
โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีภารกิจอยู่2อันก็คือไปเรียนสื่อสารต่อไปก็คือทำพิธีเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ตื่นเขาจะนัดเรียนตอนตี 5พอเรารวมตอนตี 5เสร็จเหมือนกับว่าเขาจะปล่อยกินข้าวแล้วก็พักแล้วก็เรียกรวมแล้วก็เตรียมออกเดินทางไปเรียนต่อนะครับแล้วก็ทำพิธีตอนเที่ยงแล้วก็รถออกบ่าย 2นะครับ
ทำสวนสยามดีกว่า เป็นน้ำให้ยืนยืนในน้ำ
เรียกแล้วลุก ตอนนี้เรากำลังออกแนวเข้าตีนะฮะก็จะเป็นการส่งสัญญาณวิทยุนะ
เสือดำจากเสือดำ2เปลี่ยน
จากเสือดำเปลี่ยน
เสือดำ2เคลื่อนที่มาแนวออกตีเรียบร้อยเปลี่ยน
จากเสือดำรับทราบเปลี่ยน
เสือหนึ่งดิ เสือดำ2ผ่านแนวออกตีไปได้
ไป วิ่ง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  วิ่ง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  เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโทรศัพท์กูใช่ไหม
จากเสือดำสี่เปลี่ยน เสือดำเปลี่ยน มีกระสุนปืนใหญ่มาตกด้านหน้าเสือดำ
ไอ้นี่ก็ช้าเลย
กระสุนปืนใหญ่ตกเรียบร้อย
แม่งคนเหนื่อย
ทุกคนปลอด
เหมือนคนเมาไอ้
ต่อไปด้วยความระมัดระวังเปลี่ยน เสือดำสี่รับทราบเปลี่ยน เสือดำ1 2 3 4โผไปเป็นหมู่ไปได้
วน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  วนไหนวะเอาโหวนนี่ Present นะครับว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ผมนั่งอยู่ในเต็นท์อย่างเดียวเลย
อ่ะ โอ้โห ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ กลับก็เชี่ยแล้ว หายไปไหนมา ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของก่อน เก็บของแล้วก็เตรียมรวมกันที่หน้าลานของเขานะครับ แล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันสักทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผัดใหม่มาแล้ว
3 3 3 3
โคตรซึกโคตรซึก ที่เกิดคนรอคนให้ทนทาน
ตาย
บอกไม่ตายเหนื่อยไม่ตายบอกนี้เหนื่อยไม่ตายฝึกไม่ตายแต่พวกแกตายแน่
เหนื่อยไม่ตาย ชุดใหม่สวยจังเลย
ตอนนี้เขากำลังซักซ้อมพิธีการรับเกียรติบัตรของหัวหน้าหมวดอยู่นะฮะ และนี่ก็คือสภาพลูกน้องที่กำลังรออยู่ ตอนนี้จะเป็นมีเดียมแรแล้วครับ จะเป็นมีเดียมแรหมดแล้วตอนนี้
อยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
ดีป่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะกลับจากเขาชนไก่แล้ว แล้วก็นี่ก็คือสภาพของทุกคนนะครับที่กลับจากเขาชนไก่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผม นี่ หรือเก้าอี้ข้างๆ ทุกคนต่างเหนื่อยล้าจากการกลับจากเขาชนไก่นะครับ โดยเฉพาะทางรถนะครับ ผมถึงบ้านแล้วครับ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ขอสารภาพว่าโยนทุกอย่างทิ้งไปหมดแล้วครับ ใช่ ผมโยนทุกอย่างทิ้งไปหมดเลย ทิ้งนี่คือโยนแบบเข้าบ้านโยนระเนระนาดไปหมดเลยนะ แล้วก็อาบน้ำนานเป็นพิเศษด้วยวันนี้ ขอสรุปภายในวันนี้นะ ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง อย่างแรกตื่นมากินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วไปการสื่อสารนะครับ ก็ไปให้เขาสอนเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างที่ต้นคลิปเราทำไป การสื่อสารเสร็จแล้วก็พากินข้าวแล้วก็ไปเก็บของนะครับ แล้วก็เขาจะเอารถมาส่งเราที่ตรงหน้าที่เขาจะทำพิธีปิดนะครับ ขอย้ำว่าคนไหนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าร้อนง่ายหรืออะไรเงี้ย พกน้ำไปด้วยนะครับ ติดน้ำใส่กระเป๋าไว้ อย่าให้เขาเห็นนะ อย่าแบบตอนทำพิธีอย่ามีออกมาข้างนอก เพราะว่ามันดูไม่เป็นพิธีอะไรเงี้ยแหละ ก็เป็นเรื่องของพิธีของเขานะครับ ก็พยายามจิบน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถผมมีคนชักไปแล้วนะครับ ก็ด้วยความหวังดีจาก 072 นะครับ ก็อย่าลืมติดน้ำติดตัวไปทุกคนนะครับ จะได้ไม่เป็นอะไรกัน แล้วก็เรื่อง ติดผ้าเปียกผ้าชุ่มไปด้วยเช็ดเหงื่ออะไรเงี้ยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็รด.ปี3ยอมรับเลยว่าภาพรวมก็สนุกนะครับ สนุกมากๆเลยด้วย
ข้างหลังยังนะครับเฉพาะคู่หน้าถอดหน้ากากแล้วเดินออกไปคุณอาพร้อมไหม พร้อมไหม ถอดหน้ากาก
เราอยู่ช่วงคุณนุ้ย
อันนี้อร่อย
ขนาดกินนะฮะเขาได้ตักข้าวมาแล้ว
อันเนี้ย ร้อน
อ๋อมันก็ต้องร้อนอยู่แล้วอะครับคุณนุ้ย
สนุกมากๆเลยด้วย แล้วก็บอกเลยว่าลำบากจริงๆนะครับ ตั้งแต่จ่านรก ตั้งแต่วันที่3นี่คือทุกอย่างมันเริ่มไคลแม็กซ์มากนะครับ แบบว่ามันสุดทุกอย่างเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เขาชนไก่ก็ตามไปดูเอาได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ตามไปดูได้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆที่ค่ายทุกคนด้วยนะที่จำเราได้ เรียกเราว่า YouTube เราถึงแม้เราจะไม่รู้ชื่อพวกนาย แต่ฝากติดตามช่องเราด้วยนะ เราจะทำ Vlog ไปเรื่อยๆ เจอหน้าทักได้ถ่ายรูปได้นะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นอนแล้ว บ๊ายบาย โอ๊ย
ของดีเขาชนไก่
มาเขาชนไก่ต้องแดกไก่แดงครับ
ไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
ใครบอกว่ารอดอลำบากฮะบอกเลยว่า
โคตรลำบากครับ
ทุกอย่างที่นี่กินได้อย่าคำนึงถึงรสชาติก็พอครับ
อ๋อแค่กินให้รอดก็พอ
ใช่ มึงจะเอาอะไรมากกว่านั้นวะไอสัตว์พิซซ่าก็ไม่มีไอ้เหี้ย
ฝุ่นที่เนี่ยผ่านการพัชไลเรียบร้อย เอ้าอากาศมันดีนะเว้ยเมื่อคืนเองนอน32เนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอหายใจโล่งไหม
โล่งครับ
ยิ่งกว่ากรุงเทพ ฝุ่นกรุงเทพยังไม่ได้ผ่านการพัชไลที่นี่ผ่านการพัชไลเรียบร้อยเป็นฝุ่นบริสุทธิ์มีสรรพคุณเป็นยานะเว้ย เอ็งมาที่เนี่ยเอ็งสูดฝุ่นไป1 วันเนี่ย เอ็งจะแข็งไป7 วัน